ตอนนี้เวลา สี่โมงครึ่ง แม่จะล่วงไหม
เฮ้ยมีกลิ่นคาราเมลด้วย
หืม บุหรี่ไฟฟ้าอะไรอย่างงี้ป่ะ บารากุ
เฮ้ยเขาก็ติดนี่ นี่เราสวย
ขอบคุณค่ะ
คนเดียว
ฮะ
หนูจะนั่งนี่คนเดียว
ได้เหรอ
ผมครับ
งั้นหนูนั่งนี่ก็ได้ คนเดียวเหมือนเดิม
มองไม่เห็นอะไรข้างนอกเลย
ดูเลยว่ามีปุ่มทุกอย่าง
อย่างนั้น
เอ้ยมีจานด้วย
โอเครอดแล้ว
มาม่าฟรี
ปุ่มอะไรอะไร
นี่มันนะนี่อะไรเลยนะ เฮ้ยผสมชั้น เออ ถึงเห็นอันนี้ถือว่าทะเลหมอกไหมถือว่าประสบความสำเร็จไหม
สำเร็จแล้ว อ๋อยังเหรอ
จะอย่ามา อย่ามา
อืมอันนั้นโดมอายง ดังอยู่นะโดมอายง
เราไปดูไม่อยู่
ที่เขาเลื่อนเตียงออกมาได้
นะ
อ่านไม่เห็นสินะ
ไม่เห็น
โอ้
แล้วอันนี้เราเคยมาอยู่ไหม
ไม่เคย พูด
เราไม่เคยมาภูทับเบิก
ภูทับเบิกอันนี้คือครั้งแรกค่ะ
เราไปเขาค้อเหรอ
อืม แล้วพอแล้ว
กลับบ้านได้เหรอ
ครับหิว สั่งของ
แล้วก็ค่อยไปกินที่อื่น
หรือว่าเราจะไปกินที่อื่นล่ะ
search ดูสิเรามี สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ภูทับเบิกนะคะ ที่พักชื่อว่าผากลางหมอกจ้ะตอนนี้เวลาประมาณสี่โมงครึ่งเนาะ นี่เห็นหมอกแล้ว หมอกจุกๆ อันนี้ห้องพักนะคะ มีห้องกระจก มีสระน้ำ เอ้ยไม่ใช่สระน้ำ เป็นอ่างเนาะแต่ถ้าเป็นห้องสระน้ำจะเป็น อีก ห้องหนึ่ง อยู่ริมนู้น ดีใจเจอหมอก หมอกสวยๆเลย อากาศเย็นนะคะ ที่นี่ ภูทับเบิกจ้า ตอนนั้นเขาเริ่ม เปิดไฟ พี่แกมเราไม่มีไฟ
นี่ไงไฟ
น้ำตก
อุ้ยถ้าฝนมันเป็นละอองน้ำปะ
ถ้าฝนตกนี่คือแบบเสียใจมาก ป้า
เฮ้ย
ดูมือซิว
ซิวเลย
ตอนนี้กี่โมงนะ
ไม่หรอก ไม่รู้
ตอนเมื่อกี้ยังเห็นแสงไฟจากข้างล่างอยู่เลย อู้
หรือก็ลืม
ฝนมีละอองฝน
ฝนเหรอ
เออเป็นละอองฝนแล้วอะ
อ่ะ
แสงไฟข้างล่างมองไม่เห็นแล้วอะ เมื่อกี้มีแสงไฟจากถนนนะ
อันนี้คือหมอกเหรอ
อืม
ไอหมอก
ไอ้ฉัน
อากาศทั้งสอง อืม ไม่ใช่ฝนจริงเหรอหยดใส่หัว
ไม่ไม่ฝนหรอกไอไอหมอก
แกะ แกะไม่ออก
ไม่ไม่สบายกว่านั่นอีก จากยอดดอยแดนไกลใครแต่เห็นไหมเห็นอะไรไหม เวลาพูดแล้วฟันออกปากเลย นั่นนั่นนั่นดูปากพี่แก
เห็นเลย เก็ต นี่
เอาทีละหน่อยให้มันได้ก่อนแล้วค่อย หนาวฟันออกปากเลย
ควันไม่ใช่ควัน
ที่
ไหนไหนเอาใหม่ดิ
ไม่เคยไม่เคย ไม่เคยคนบ้านนอกเลย
เสียงดังด้วยพ่อนี่ วู้
จากยอด นี่
อุ้ย ไหนเก็ต
ไม่สี่ห้าองศาเลยเหรอ
ไหนอะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นกันใหญ่
ไม่รอด
ต้องซื้อ หมอกมันลง
เดี๋ยวพ่นใส่กันนี่ ฮะ
ไอ้ควันน่ะว่ารู้แต่ไอ้กลิ่นเนี่ย ยังไม่กินเหรอ
ตอนนี้เวลา หกโมงห้าสิบสาม
เอาไปรีบดูลงไป
แม่งลงน้ำเป๊ะ
อืม เมื่อกี้มีหมอก ตอนนี้หมอกโดนลมพัดไปหมดแล้ว พ่นดิ
ตอนนี้นะคะเวลา สิบเอ็ดโมงหมอกยังเต็มอยู่เลย ดู หมอกยังไม่หายไปไหนนะคะ อยู่กับเราเสมอเลย ตอนนี้เรานั่งอยู่บนตะข่ายนะคะ ที่นี่ อะไร มีหมอก ที่นี่มีหมอกนะคะ นี่ค่ะ ว้าว ประมาณนี้นะ ไม่ตกตานะคะ ไม่มีแต่งรูปนะ ตอนนี้อุณหภูมิ เปิดไม่ได้ค่ะลืม แต่จามมาสี่ห้ารอบแล้วค่ะ แต่หนาวมากคือ โอ้โหเลยล่ะ เท้าเย็นเจี๊ยบ โอเคค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย